สวัสดี
มาครับทุกคนวันนี้พี่แมนจะพามาดูวิธีการทำลูกแก้วซึ่งตอนเด็กอ่ะเราไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยหรือว่าใครเคยเห็นก็คอมเมนต์มานะครับเนี่ยอันนี้พี่แมนจะพามาดูนะครับขั้นตอนการทำลูกแก้วครับทุกคนดูดูอันนี้เหมือนเขาใส่แบบ เอาใส่แบบเศษแก้วเศษกระเบื้องนะครับอันนี้พี่แมนให้ดูลูกแก้วที่พี่แมนมีนะอันนี้จะเป็นลายจุด แล้วก็ อันนี้จะเป็นแบบลายสีครีมผสมสีนิดนึงนะครับ อ่าเราดูวิดีโอไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกสีสีขาวนะครับสีขาว สีขาว นี่โอ้โห แล้วนี้เป็นแบบมันไหลลงมาเลยนะครับแล้วก็ไอ้เครื่องตัวเนี้ย มันจะทำให้เป็นแบบลูกแก้วกลมได้นะครับดูดูดูอันนี้เป็นลายจุดนะครับหรือน้องๆเรียกกันว่าลายตุ๊กแกนะครับลายตุ๊กแก เนี่ย ลายจุดนะครับ โอ้แล้วมันก็ไหลตามรางแบบนี้นะแล้วก็จะมีข้างในที่เป็นลายนะครับซึ่งไม่รู้ว่าข้างในที่เป็นลายอ่ะเขาทำกันยังไงทุกคนนี่ดู แล้วก็จะมีลูกใส อันนี้จะเป็นลูกใสครับผมอันนี้เป็นลูกใส อันนี้จะเป็นลูกน้ำเงินนะครับจะเป็นลูกน้ำเงิน นี่น้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับมีลายนิดหนึ่ง ก็มาดูกันเลยนะครับผม โอ้เล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับไม่รู้ว่า เขาทำกันแบบนี้นะครับนี่ มันจะค่อยๆไหลมาตามเครื่องนะครับตามรางที่เราใส่ไว้นะครับ โอ้ คือตอนเด็กๆอ่ะ พี่แมนจะตามหาไอไอไอใสๆเนี้ยในขวดสเปรย์มันจะอยู่ในขวดสเปรย์ทุกคนคือในขวดสเปรย์ทุกขวดอ่ะมันจะมีลูกแก้วสีใสอยู่หนึ่งขวดนะครับเอ้ยอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งลูกอยู่หนึ่งลูก นี่ โอ้ไหลมาตามทางเลยนะครับ โอ้ อันนี้เป็นสีส้มนะเป็นสีส้มเห็นลูกข้างล่างไหมสีเขียวๆก็มีนะครับสีฟ้าก็มีคือมีหลายสีมากนะครับ แต่เขาไม่ให้ดูขั้นตอนการใส่สีนะอันเนี้ย มันเขาแบ่งสียังไงอ่ะอันเนี้ยพี่แมนอยากรู้นะครับใครมีก็แท็กมาได้นะครับวิธีการทำลูกแก้ว โอ้โหแยกถังสีแบบนี้เลยครับ โอ้โหสุดยอด คือเกิดมาเพิ่งเพิ่งเคยเห็นคลิปนี้แหละเดี๋ยวพี่แมนใส่เครดิตไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ โอ้โหอันนี้เห็นปะมันมีหลายสีมากทุกคนอันนี้สีเขียวเห็นปะ เนี่ยสีเขียวก็โอเคครับผม